สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ พบกันกับรายการซ่อนหลอนนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ กับผมผู้ดำเนินรายการในค่ำคืนนี้ครับ คุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังเคยรู้สึกไหมครับว่าบางสถานที่เนี่ย มันมีพลังงานบางอย่างที่มันไม่สามารถอธิบายได้ครับ โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน สถานที่ที่ตอนกลางวันนี้มันเต็มไปด้วยผู้คน แต่พอกลางคืนมาเยือนกลับเงียบเชียบ วังเวงจนน่าขนลุก และถ้าจะให้พูดถึงสุดยอดสถานที่ที่มันหลอนอันดับต้นๆเนี่ยที่ทุกคนต้องนึกถึง ผมว่ามันคงหนีไม่พ้นโรงพยาบาลหรอกครับ จริงไหม โรงพยาบาลเป็นสถานที่แห่งความเป็นและความตายครับ สถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต และก็เป็นจุดสิ้นสุดของใครหลายๆคน มันคือสถานที่ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก ทั้งดีใจ เสียใจ สิ้นหวัง และเจ็บปวด พลังงานเหล่านี้มันไม่ได้หายไปไหนหรอกครับ มันยังคงวนเวียนอยู่ที่นั่นแหละ วันนี้ครับผมมีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ได้รับฟังมา เป็นประสบการณ์ตรงของคนคนหนึ่ง ซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลร้างที่ไหน แต่เป็นโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ ที่ยังคงเปิดทำการอยู่จนถึงทุกวันนี้นี่แหละครับ เรื่องราวของลิฟต์ต้องห้ามที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคอีสานครับ ก่อนจะเข้าเรื่องผมอยากให้คุณผู้ฟังลองจินตนาการตามนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาค่ำๆ คุณอยู่ในโรงพยาบาลต่างจังหวัดที่ไม่ได้พลุกพล่านเหมือนในกรุงเทพ แสงไฟตามทางเดินก็เริ่มเป็นสีส้มสลัวๆ ผู้คนบางตา ได้ยินแค่เสียงเครื่องปรับอากาศที่มันดังหึ่งๆ กับเสียงรองเท้าของพยาบาลที่เดินไปเดินมาเป็นครั้งคราว บรรยากาศแบบนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นของความหลอนในคืนนั้น เอาล่ะครับคุณผู้ฟัง ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว ก็ปิดไฟ หรี่เสียง แล้วเข้ามาสู่เรื่องราวของลิฟต์ต้องห้ามกันเลยครับ เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนครับ เจ้าของเรื่องเนี่ยผมขออนุญาตใช้นามสมมุติว่าคุณอาร์มก็แล้วกันนะครับ คุณอาร์มเป็นคนอีสานโดยกำเนิดครับคุณผู้ฟัง แต่เข้ามาทำงานในกรุงเทพ วันหนึ่งครับ เขาได้รับข่าวว่าญาติผู้ใหญ่ที่เขาสนิทมากเนี่ยป่วยกระทันหันครับ แล้วก็ป่วยหนักด้วย ต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน เขาก็เลยรีบลางานครับ กลับบ้านที่ต่างจังหวัดทันที พอไปถึงโรงพยาบาลก็เป็นช่วงค่ำๆแล้วครับ ประมาณสักทุ่มสองทุ่มได้ เพื่อนๆนึกภาพโรงพยาบาลประจำจังหวัดออกใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ได้สว่าง โอ อาร์ เหมือนโรงพยาบาลเอกชนใหญ่ๆในกรุงเทพครับ ตึกผู้ป่วยเก่าที่เขาจะไปเยี่ยมญาติเนี่ย บรรยากาศมันก็จะมีความขลังในตัวของมันเองอยู่แล้วครับ คุณอาร์มเล่าว่าตอนเดินเข้าไปในตึกครับ บรรยากาศมันเงียบมากจริงๆครับคุณผู้ฟัง คนไข้ส่วนใหญ่ก็คงพักผ่อนกันแล้ว ญาติที่มาเฝ้าก็เริ่มทยอยกลับ เหลือแค่ไม่กี่คนที่ตามมาเฝ้าไข้จริงๆ ทางเดินยาวๆที่ทอดไปข้างหน้า ก็มีแค่แสงไฟบางดวงที่มันติดๆดับๆ ทำให้ความรู้สึกมันวูบวาบแปลกๆครับ พอคุณอาร์มเดินไปถึงเคาน์เตอร์พยาบาลชั้นล่างสุด คุณอาร์มก็ได้สอบถามว่าญาติของเขาเนี่ยพักอยู่ห้องไหน ชั้นอะไร ก็มีพยาบาลเวรดึกคนหนึ่งครับ อายุไม่น่าจะเยอะมาก กำลังนั่งจัดเอกสารอยู่ เธอก็เงยหน้าขึ้นมายิ้มให้แบบเหนื่อยๆ แล้วก็บอกข้อมูลว่า คนไข้ที่เป็นญาติของคุณอาร์มเนี่ยอยู่ชั้นห้านะคะ ขึ้นลิฟต์ไปได้เลยค่ะ ออกจากลิฟต์แล้วก็เลี้ยวขวา หลังจากนั้นคุณอาร์มก็ได้กล่าวขอบคุณคุณพยาบาลคนนั้น แล้วกำลังจะเดินไปที่ลิฟต์ที่อยู่ไม่ไกล แต่จู่ๆ พยาบาลคนนั้นก็พูดเสริมขึ้นมาเบาๆ เหมือนพูดลอยๆ แต่จงใจให้คุณอาร์มได้ยินครับว่า เออ เวลาขึ้นลง อย่าเผลอไปกดชั้นบนสุดนะคะ ชั้นนั้นเขาปิดตายแล้ว หลังจากที่ได้ยินแบบนั้นครับ คุณอาร์มก็ได้หันกลับไปมอง พยาบาลคนนั้นก็แค่ยิ้มแย่ๆให้ ไม่ได้อธิบายอะไรต่อ แล้วเธอก็ก้มหน้าทำงานของเธอต่อครับ เหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องปกติที่ต้องแจ้งให้ญาติทุกคนรับทราบครับ แปลกดีใช่ไหมครับคุณผู้ฟังว่า ปกติลิฟต์ที่มันมีการล็อกชั้นเนี่ย มันก็จะกดไม่ได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ ถ้าชั้นนั้นปิดซ่อมแซม ก็น่าจะบอกกันตรงๆว่าชั้นแปดเนี่ยมันปิดซ่อมแซมนะคะ อะไรก็ว่าไป แต่นี่ใช้คำว่าปิดตายครับ แถมน้ำเสียงมันก็ยังดูมีความเป็นนัยๆแปลกๆอีกต่างหาก แต่คุณอาร์มก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับในตอนนั้น อาจจะเป็นคำศัพท์ที่เขาใช้กันในโรงพยาบาล หรืออาจจะเป็นเรื่องความปลอดภัยธรรมดาธรรมดาก็ได้ เขาก็แค่รับคำแล้วก็เดินไปที่หน้าลิฟต์ครับคุณผู้ฟัง คุณอาร์มบอกว่าลิฟต์นั้นเป็นลิฟต์รุ่นเก่าครับ ประตูเป็นสแตนเลสที่มันไม่ได้เงาวับแล้ว แต่ก็มีความขุ่นมัว มีรอยขีดข่วนเต็มไปหมด ข้างในลิฟต์ก็ปูด้วยแผ่นยางสีเข้มๆครับ ไฟในลิฟต์ก็เป็นสีส้มนวลๆดวงเดียว ซึ่งให้ความรู้สึกอึดอัดชอบกลครับคุณผู้ฟัง คุณอาร์มบอกว่าคุณอาร์มก้าวเข้าไปในลิฟต์คนเดียวครับ หลังจากนั้นความเย็นเยือกจากแอร์ในลิฟต์ก็ปะทะเข้ากับผิวของเขาทันทีครับ เขาบอกว่าบรรยากาศในลิฟต์นั้นมันเงียบมาก เงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองครับ เขาก็เลยกดไปที่ชั้นห้าตามที่คุณพยาบาลได้แจ้งครับ ประตูลิฟต์ก็ค่อยๆเลื่อนปิด ตัวเลขดิจิตอลสีแดงที่อยู่เหนือประตูก็ค่อยๆเปลี่ยนตัวเลขครับ จากชั้นหนึ่งไปชั้นสอง จากชั้นสองไปชั้นสาม ไล่ไปเรื่อยๆจนถึงชั้นห้าครับ ทุกอย่างมันก็เป็นปกติครับ ปกติมากสำหรับคนที่ไปเยี่ยมญาติตามธรรมดา หลังจากที่ถึงชั้นห้าครับ เขาก็ได้เดินออกจากลิฟต์ไปเยี่ยมญาติของเขา คุณอาร์มใช้เวลาเยี่ยมญาติอยู่พักใหญ่เลยครับคุณผู้ฟัง ก็นั่งคุยกันถามไถ่อาการ อัปเดตเรื่องราวต่างๆให้ฟัง จนเวลาล่วงเลยไปเกือบสามทุ่มครับ ญาติของเขาก็เริ่มง่วงเพราะฤทธิ์ยาแล้ว เขาก็เลยได้ตัดสินใจว่าจะกลับไปพักผ่อนที่บ้านก่อน แล้วพรุ่งนี้เช้าค่อยมาใหม่อีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นเขาก็ล่ำลาญาติเขาเสร็จสรรพครับ แล้วก็เดินออกมาจากห้องผู้ป่วย ทางเดินตอนสามทุ่มเนี่ยมันยิ่งเงียบกว่าตอนทุ่มหนึ่งสองทุ่มอีกครับคุณผู้ฟัง แทบจะไม่มีคนเลย แสงไฟก็ดูสลัวลงไปอีก มันเป็นความรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ เขาบอกว่าเขาก็เดินกลับมาที่ลิฟต์ตัวเดิมครับ ลิฟต์ที่พยาบาลเตือนเขาเมื่อตอนหัวค่ำ คุณอาบอกว่าเขาก็กดปุ่มเรียกลิฟต์ครับ ซึ่งก็รออยู่ไม่นาน ประตูลิฟต์ก็เปิดออก เขาก็มองไปข้างในครับ ก็พบว่าข้างในมันว่างเปล่าไม่มีอะไร คุณอาร์มก็ก้าวเข้าไปในลิฟต์ตามลำพังอีกครั้งครับ ความรู้สึกเย็นๆวังเวงแบบเดิมมันก็กลับมาอีกครั้งครับ เขารู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองมาจากมุมมืดของลิฟต์ แต่พอหันไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เขาบอกว่าเขาอาจจะแค่คิดมากไปเองเพราะความเหนื่อยล้าจากการเดินทางนั่นแหละครับ เขาก็เลยเอื้อมมือกดไปที่ชั้น G ซึ่งมันเป็นชั้นล่างสุดครับ ไฟที่ปุ่มชั้น G ก็สว่างขึ้น ประตูลิฟต์ก็ค่อยๆเลื่อนปิด แต่แล้วครับคุณผู้ฟังครับ เรื่องแปลกๆมันก็เริ่มขึ้นครับ ปกติเนี่ยเวลาเรากดลิฟต์ลงเนี่ยมันก็จะลงใช่ไหมครับ แต่นี่ลิฟต์มันไม่มีการเคลื่อนตัวลงครับ มันนิ่งสนิทอยู่ประมาณห้าวินาที ซึ่งในตอนนั้นคุณอาร์มก็เริ่มใจคอไม่ดีแล้วครับ เขาก็เลยลองกดปุ่ม G ซ้ำๆ แต่มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ แล้วทันใดนั้นเองครับคุณผู้ฟังครับ ลิฟต์มันก็เคลื่อนตัว แต่แทนที่มันจะเคลื่อนตัวลงไปข้างล่างครับ แต่มันกลับเคลื่อนตัวขึ้นครับคุณผู้ฟัง คุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ แทนที่มันจะเลื่อนลงข้างล่าง แต่มันกลับเคลื่อนตัวขึ้นไปด้านบนครับ คุณอาร์มเนี่ยก็ใจหายวาบเลยครับ เขาก็มองไปที่ตัวเลขดิจิตอลที่อยู่เหนือประตู เลขห้าที่เขาอยู่มันก็เปลี่ยนเป็นเลขหกครับ เขาบอกว่าเขาพยายามกดปุ่มประตูฉุกเฉินกดทุกปุ่มที่มันอยู่บนแผงควบคุม แต่มันก็ไม่มีอะไรตอบสนองเลยครับ ลิฟต์เหมือนมีชีวิตของมันเอง และมันกำลังพาเขาขึ้นไปชั้นบนครับ หลังจากที่ผ่านเลขหกไปก็เป็นชั้นเจ็ดครับ ในหัวของคุณอาร์มตอนนั้นมีแต่คำพูดของพยาบาลที่แวบเข้ามา ว่าอย่ากดไปชั้นบนสุดนะคะ ชั้นนั้นมันปิดตายแล้ว ชั้นบนสุดมันเป็นชั้นอะไรกันแน่ครับคุณผู้ฟัง แล้วลิฟต์ตัวนี้มันกำลังจะพาเข้าไปที่ไหนกันแน่ และแล้วตัวเลขก็มาหยุดที่ชั้นเลขแปดครับคุณผู้ฟัง ประตูลิฟต์ก็ค่อยๆเปิดออกอย่างช้าๆ พร้อมกับเสียงอีดอาร์ตครับ มันดูเหมือนประตูฝืดมาก สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าคุณอาร์มเมื่อประตูลิฟต์เปิดออกจนสุดครับ มันไม่ใช่แผนกผู้ป่วยนะครับ แต่มันคือทางเดินที่มืดสนิทครับคุณผู้ฟังครับ มีเพียงแสงสลัวสลัวจากในลิฟต์ที่ส่องออกไปข้างนอกครับ ทำให้พอมองเห็นภาพรางๆได้ว่า มันเป็นเหมือนกับโกดังเก็บของร้างครับ ทางเดินก็เต็มไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ มีหยากไย่เกาะตามมุมเพดานไปหมด และที่น่าขนลุกที่สุดก็คือ สองข้างทางเดินครับ มีเตียงผู้ป่วยเก่าๆ ในสภาพที่พังๆ วางทิ้งระเกะระกะอยู่ บางเตียงเองก็ยังมีคราบสีน้ำตาลเข้มๆ แห้งกรังติดอยู่นะครับ และก็มีเสาน้ำเกลือที่ขึ้นสนิมจนเป็นสีส้ม มีรถเข็นอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มันล้อเบี้ยวๆ ดูทุกอย่างแล้วเนี่ยมันเหมือนถูกทิ้งร้างมานานแสนนานเลยครับ แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณอาร์มได้พูดเพิ่มเข้ามาก็คือมันมีกลิ่นด้วยครับคุณผู้ฟัง คุณอาร์มบอกว่ากลิ่นมันเป็นเหมือนกับกลิ่นที่มันอับชื้นมากครับ เป็นกลิ่นฝุ่นเก่าๆ ปนกับกลิ่นสาบสนิม และกลิ่นเย็นๆที่เขาอธิบายไม่ถูกครับ เหมือนกับกลิ่นของห้องดับจิตที่เขาเคยได้สัมผัสตอนเขาไปงานศพญาติเมื่อนานมาแล้วครับ นี่สินะ ชั้นที่ปิดตาย หัวใจของคุณอาร์มก็เต้นระรัวเหมือนจะหลุดออกมาครับ เขาพยายามกดปุ่มประตูลิฟต์อย่างบ้าคลั่ง ในใจก็ตะโกนว่าปิดสิเว้ยปิดปิดทำไมไม่ปิดวะ และในจังหวะที่ประตูลิฟต์กำลังจะเลื่อนปิดครับ เขาก็เห็นร่างของใครคนหนึ่งครับ ยืนอยู่ในเงามืดสุดทางเดิน แต่ไม่ทันจะเห็นได้ชัดเจนครับ ประตูลิฟต์มันก็ปิดสนิทพอดีครับ แต่หลังจากนั้นครับคุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าลิฟต์มันไม่ได้ว่างเปล่าอีกต่อไปแล้วครับ เพราะมีใครบางคนเข้ามาอยู่ในลิฟต์กับเขาด้วยครับคุณผู้ฟังครับ คุณอาร์มเองก็หันควับไปมองทันทีครับ ในมุมหนึ่งของลิฟต์ มันมีคนยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆครับคุณผู้ฟัง เป็นผู้ชายรูปร่างผอมบาง อยู่ในชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลครับ เป็นเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อน กับกางเกงขายาวสีเดียวกัน ผิวของผู้ชายคนนั้นดูซีดมากครับ ซีดจนแทบจะเป็นสีขาว ริมฝีปากก็ซีดเซียวไร้สีเลือดครับ ดวงตาของเขาก็กลวงโบ แต่เมื่อคุณอาร์มมองเข้าไปที่ดวงตา ก็พบว่าเขาจ้องมองมาที่คุณอาร์มอย่างนิ่งสงบครับ คุณอาร์มบอกว่าคุณอาร์มช็อกจนทำอะไรไม่ถูกครับ ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อ จ้องหน้าชายคนนั้น ในใจก็คิดเอาดีใส่ตัวว่า หรือเขาอาจจะเป็นคนไข้ที่สติไม่ดี แอบหนีขึ้นมาบนชั้นนี้ แต่แล้วชายคนนั้นก็เป็นฝ่ายเปิดปากพูดก่อน น้ำเสียงของเขาก็ดูราบเรียบครับ เย็นชา แต่ก็สุภาพอย่างน่าประหลาดว่า ขอโทษนะครับ ที่ทำให้ตกใจ พอดีผมอยู่ที่นี่มานานแล้วครับ ประโยคนี้เป็นประโยคเรียบๆง่ายๆครับ แต่ทำไมฟังดูแล้วมันขนลุกอย่างบอกไม่ถูก อยู่ที่นี่มานานแล้ว หมายความว่ายังไง อยู่ที่ชั้นแปดที่ปิดตายนี่น่ะหรอ คุณอาร์มก็พยายามรวบรวมสติแล้วก็ถามกลับไปว่า เออครับ ไม่เป็นไรครับ แล้วคุณจะลงไปชั้นไหนล่ะครับ ชายคนนั้นก็ยิ้มที่มุมปากนิดๆครับ เป็นรอยยิ้มที่ดูเศร้าหมองเหลือเกินครับ ในขณะที่คุณอาร์มได้ถามกลับไปนั่นเองครับ เขาก็เลยตอบกลับมาว่า ผมลงชั้นล่างสุดครับ แต่ปกติไม่ค่อยมีใครพาผมลงไปเท่าไหร่ บทสนทนามันโคตรจะพิลึกเลยใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง ลิฟต์ในตอนนั้นก็เริ่มเคลื่อนตัวลงอย่างช้าๆครับ เสียงมอเตอร์ก็ดังหึ่งๆอยู่ในความเงียบ มีแค่คุณอาร์มกับชายแปลกหน้า ยืนกันอยู่สองคนในกล่องเหล็กสี่เหลี่ยมแคบๆนี้ คุณอาร์มก็พยายามชวนคุยต่อครับ อาจจะเป็นเพราะว่าความกลัว หรือเพราะอยากจะทำลายความเงียบที่น่าอึดอัดนี้ ก็เลยถามต่อไปว่า คุณไม่สบายเป็นอะไรเหรอครับ ชายคนนั้นก็หันหน้ามามองคุณอาร์มตรงๆครับ ดวงตาของเขาก็ดูว่างเปล่า แล้วก็ตอบกลับมาว่า ผมป่วยนะครับ ป่วยมานานแล้ว ยังกลับบ้านไม่ได้สักที บทสนทนาก็ดำเนินไปเรื่อยๆครับ เป็นการถามคำตอบคำนี่แหละครับ ชายคนนั้นก็พูดจาสุภาพครับ ไม่ได้มีท่าทีคุกคามอะไรเลย แต่ยิ่งคุย คุณอาร์มก็บอกว่ายิ่งรู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติครับ ทั้งท่าทางที่นิ่งเฉยจนเกินไป ผิวที่ซีดเหมือนไม่มีเลือด และไอเย็นที่แผ่ออกมาจากตัวเขา และในจังหวะหนึ่งครับคุณผู้ฟัง ที่คุณอาร์มเผลอก้มหน้าลงมองพื้นเพื่อหลบสายตาของเขา เขาก็เหลือบไปเห็นบางอย่างครับ บางอย่างที่ข้อเท้าของชายคนนั้น คุณอาร์มบอกว่าที่ข้อเท้าขวาของชายคนนั้นครับ ตรงเหนือตาตุ่มขึ้นมาเล็กน้อยเนี่ย มันมีด้ายสีแดงเส้นหนึ่งผูกอยู่ ซึ่งมันเป็นด้ายสีแดงสด ตัดกับผิวสีขาวซีดของเขาอย่างชัดเจนนั่นเองครับ คุณอาร์มเห็นแล้วก็สงสัยครับว่ามันคืออะไร สายรัดข้อมือผู้ป่วยหรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่ ทำไมต้องไปผูกที่ข้อเท้า แล้วทำไมต้องเป็นด้ายสีแดง หรืออาจจะเป็นแค่เครื่องรางอะไรบางอย่าง ในใจเขาก็สับสนไปหมดครับ เขาก็เลยเงยหน้าขึ้นมามองชายคนนั้นอีกครั้ง แต่ชายคนนั้นก็ยังคงยืนนิ่งๆครับ จ้องมองไปที่ประตูลิฟต์เหมือนเดิม ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าคุณอาร์มเนี่ยกำลังสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่มันอยู่ข้อเท้าของเขาครับ ความรู้สึกเย็นวาบก็แล่นไปทั่วสันหลังของคุณอาร์มครับ สัญชาตญาณบางอย่างมันก็กำลังร้องเตือนเสียงดังว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นมันไม่ใช่คนครับคุณผู้ฟัง หลังจากนั้นครับลิฟต์ก็ได้เคลื่อนตัวลงมาถึงชั้น จี ซึ่งมันเป็นชั้นล่างสุดครับ วินาทีที่ประตูลิฟต์กำลังจะเปิดออก คุณอาร์มเองก็รู้สึกโล่งใจอย่างบอกไม่ถูกครับ ในที่สุดเขาก็จะได้ออกไปจากสถานการณ์ที่มันน่าอึดอัดนี้เสียทีครับ ด้วยความที่เขารู้สึกว่าชายคนนี้อาจจะเป็นแค่ผู้ป่วยที่น่าสงสาร เขาก็เลยหันไปทางชายคนนั้น แล้วพูดด้วยความเป็นมิตรว่า ถึงชั้นล่างแล้วครับ ออกกันเถอะ แต่ทันทีที่เขาหันไป ในลิฟต์นั้นไม่มีใครอยู่แล้วครับ มันว่างเปล่า ชายในชุดผู้ป่วยที่ยืนอยู่ข้างๆเขาเมื่อครู่นี้ ได้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยครับคุณผู้ฟัง มันจะเป็นไปได้ยังไงครับ คุณอาร์มก็อึ้งไปเลยครับ เขาหันซ้ายหันขวา แต่ก็ไม่มีครับ มันเป็นไปได้ยังไง ประตูลิฟต์ก็ยังเปิดไม่ทันสุดด้วยซ้ำ เขาจะหายไปตอนไหน และหายไปได้ยังไงครับคุณผู้ฟังว่า คุณอาร์มก็รีบวิ่งพรวดออกจากลิฟต์เหมือนคนหนีตายเลยครับ เขายืนหอบหายใจอยู่หน้าลิฟต์ เหงื่อนี่แตกพลั่กไปทั้งตัวเลยครับ หัวใจก็เต้นแรงแทบจะระเบิด และในจังหวะนั้นเองครับคุณผู้ฟังครับ ก็มีพยาบาลคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่คนเดิมที่เคาน์เตอร์นะครับ เป็นคนอีกคนหนึ่งเดินผ่านมาพอดี เธอก็คงเห็นคุณอาร์มที่มีท่าทีตื่นตระหนกครับ หน้าซีดเผือก เขาก็เลยเดินเข้ามาถามด้วยความเป็นห่วงว่า เป็นอะไรหรือเปล่าคะ หน้าซีดเชียว คุณอาร์มในตอนนั้นก็บอกว่าคุณอาร์มยังช็อกอยู่เลยครับ แต่ก็พยายามจะเล่าเรื่องที่เพิ่งเจอมาให้พยาบาลคนนั้นฟัง เขาก็เลยเล่าว่าลิฟต์มันพาเขาขึ้นไปชั้นบนสุด และก็มีผู้ชายแปลกๆในชุดคนไข้เข้ามาในลิฟต์ครับ พยาบาลคนนั้นก็ทำหน้าฉงนเลยครับ เหมือนไม่ค่อยอยากจะเชื่อ เธอกำลังจะบอกว่าเขาคงตาฝาดไป แต่คุณอาร์มก็โพล่งประโยคสำคัญออกไปครับ เขาเขาผูกด้ายสีแดงไว้ที่ข้อเท้าด้วยนะครับพี่ เท่านั้นแหละครับคุณผู้ฟังครับ สีหน้าของพยาบาลคนนั้นก็เปลี่ยนไปทันที จากความฉงนกลายเป็นความซีดเผือดแล้วก็ตกใจสุดขีดครับ เธออ้าปากค้างครับ มองหน้าคุณอาร์มสลับกับมองไปที่ลิฟต์ตัวนั้น แล้วเธอก็กระซิบถามเสียงสั่นว่า คุณ คุณแน่ใจนะคะว่าเห็นด้ายแดงที่ข้อเท้า คุณอาร์มก็ไม่ได้ตอบอะไรครับ ทำได้แค่พยักหน้ายืนยันอย่างหนักแน่น พยาบาลคนนั้นถึงกับยกมือขึ้นมาทาบอก แล้วเธอก็มองซ้ายมองขวา ก่อนที่จะดึงแขนคุณอาร์มให้หลบมาตรงมุมเสา แล้วก็พูดด้วยน้ำเสียงที่เบาที่สุดครับว่า คุณฟังให้ดีนะ ด้ายแดงที่คุณเห็นน่ะ เขาไม่ได้ผูกให้คนเป็นนะคะ ตามความเชื่อของคนอีสานบ้านเรา เวลาที่มีคนไข้เสียชีวิต ก่อนจะนำร่างออกจากโรงพยาบาล เราจะใช้ด้ายแดงผูกไว้ที่ข้อเท้าของศพ คุณอาร์มฟังแล้วถึงกับเข่าอ่อนเลยครับ คุณพยาบาลก็เล่าต่ออีกว่า มันเป็นเหมือนกับการทำสัญลักษณ์ เป็นเคล็ด เพื่อไม่ให้ดวงวิญญาณของผู้ตายกลับเข้าร่างเดิมได้อีกครั้ง และที่สำคัญมันเป็นเครื่องหมายที่รู้กันระหว่างเจ้าหน้าที่ว่า ร่างที่กำลังเข็นออกไปนั้น ไม่ใช่คนป่วยย้ายวอร์ด แต่เป็นผู้เสียชีวิตแล้วนั่นเองครับ ขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลยใช่ไหมครับคุณผู้ฟัง นั่นหมายความว่าชายในชุดผู้ป่วยที่ขึ้นลิฟต์มากับคุณอาร์มที่พูดคุยกับเขา ที่บอกว่าอยู่ที่นี่มานานแล้ว และยังกลับบ้านไม่ได้สักที เขาไม่ใช่คน แต่เขาคือศพ คือวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนั้นครับ พยาบาลคนนั้นก็รีบพาคุณอาร์มไปนั่งพักสงบสติอารมณ์ที่เก้าอี้ครับ เธอบอกว่าเรื่องเล่าเกี่ยวกับลิฟต์ตัวนี้และชั้นแปดเนี่ยมันมีมานานแล้ว แต่ส่วนใหญ่จะเป็นแค่เรื่องที่เจ้าหน้าที่เล่าสู่กันฟังครับ ไม่ค่อยมีญาติคนไข้คนไหนเจอจังๆแบบนี้ คุณอาร์มอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดี หรือผู้โชคร้ายก็ไม่รู้นะครับ คืนนั้นครับ คุณอาร์มก็กลับบ้านไปแบบเบลอๆครับคุณผู้ฟังครับ เขาก็นอนจับไข้ไปหลายวันเลยครับ และแน่นอนครับ นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ทุกครั้งที่เขากลับไปเยี่ยมญาติที่โรงพยาบาลแห่งนั้น เขาก็ไม่เคยใช้ลิฟต์ตัวนั้น หรือลิฟต์ตัวไหนอีกเลยครับ เขาเลือกที่จะเดินขึ้นบันได แม้ญาติจะอยู่ชั้นห้าก็ตาม เรื่องนี้กลายเป็นตำนานบทหนึ่งของโรงพยาบาลแห่งนั้นครับ ที่เล่าต่อกันมาว่า ชั้นแปดที่ถูกปิดตาย มันไม่ได้ว่างเปล่าครับ แต่ยังมีวิญญาณของอดีตคนไข้ ที่ยังคงถูกพันธนาการไว้ด้วยด้ายแดง วนเวียนอยู่ไม่ไปไหน และบางครั้งในคืนที่เงียบสงัด ถ้าคุณโชคร้ายพอ และก้าวเข้าไปในลิฟต์ต้องห้ามตัวนั้นเพียงลำพัง เขาอาจจะขอขึ้นลิฟต์ลงมาเป็นเพื่อนคุณก็ได้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ฟังครับกับเรื่องราวของลิฟต์ต้องห้ามที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในภาคอีสานขนลุกกันเลยใช่ไหมครับสำหรับผมนะครับจุดที่พีคที่สุดก็คือเรื่องด้ายแดงนี่แหละครับมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่พอเฉลยความหมายของมันออกมาแล้วก็โอ้โหมันเปลี่ยนเรื่องราวทั้งหมดให้กลายเป็นความสยองขวัญขึ้นมาทันทีเลยครับมันทำให้เราเห็นว่าความเชื่อและประเพณีท้องถิ่นเนี่ยมันมีส่วนสำคัญกับเรื่องเล่าแนวนี้มากจริงๆนะครับมันเพิ่มมิติและความน่ากลัวที่หยั่งรากลึกลงไปในวัฒนธรรมของเราเอาล่ะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับคืนนี้เวลาของรายการซ่อนหลอนก็หมดลงแล้วขอบพระคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงจบเรื่องนะครับใครมีประสบการณ์หลอนๆในโรงพยาบาลหรือเคยได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับความเชื่อแปลกๆแบบนี้ก็ส่งมาแชร์กันได้นะครับสำหรับคุณผู้ฟังท่านไหนที่ชื่นชอบเรื่องราวลี้ลับแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลี้ลับในตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีในคืนนี้นะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ